มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เฮ้ย ทุกคนดูดิ มีแต่คนเล่นเป็นเปียกกับมงคลทำคลิปรูปภาพแบบนี้เท่มากอ่ะ มาลองทำกันเลยค่ะ คลิปแบบนี้ทำใน TikTok ง่ายมากๆ แต่ก่อนอื่นให้เราถ่ายรูปเก็บไว้ในมือถือก่อนนะคะ ถ่ายไปหลายๆรูปเลย จะใช้กี่รูปก็ได้ แล้วมาใน TikTok ใช้แผ่นเสียงมงคลนี่เปียกเอง เอาเสียงจากคลิปที่เฟิร์นลงไว้ได้เลยนะคะ กดใช้เสียงเราไปที่ตัวจับเวลา ท่อนแรกให้มันหยุดที่ หนึ่งจุดหก วินาทีค่ะ แล้วกดถ่ายคลิป
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ท่อนที่สองจะหยุดที่ สามจุดสาม วินาที
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ท่อนที่สาม สี่จุดเก้า วินาทีค่ะ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
และท่อนสุดท้าย แปด วินาทีจ้า
ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
ถ่ายถึงท่อนนี้แล้วกดถูกต้องเลยค่ะ คราวนี้เรามาเพิ่มรูปภาพกัน กดที่แก้ไขคลิป เลื่อนมาจนจบคลิปแล้วกดบวกเพิ่มรูปภาพเลยค่ะ เลือกรูปภาพของเราออกมากี่รูปก็ได้นะคะ ปรับความยาวของแต่ละรูปให้สั้นลง ปรับมาที่ ศูนย์จุดสาม วินาทีค่ะ ทำไปเรื่อยๆ อยากให้คลิปยาวแค่ไหนก็เพิ่มรูปภาพเข้ามา เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตาย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะซิก